บ่อปลาครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ศักดาโยธาบาดาลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาส มาเจาะน้ำให้พ่อสายชนครับ สายชนโนนไทย ครับ หลังโรงเรียนโนนไทยวิทยา วิทยาครับ ความลึก ประมาณห้าสิบเมตรครับ น้ำสวยๆครับ เจาะ ทำการเกษตรครับ ไร่นาสวนผสมแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับ นี่นะครับ วัวกำลังต้องการหญ้า ครับ เจาะน้ำเพื่อการเกษตร นี้เจาะสำเร็จแล้วครับ ก็จะทำการเป่าล้างบ่อนะครับ ล้างเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร น้ำสวยๆครับ ก็ท่านใดมีปัญหาน้ำบาดาลนะครับ สอบถามเข้ามากับทีมงานได้นะครับ ศักดาโยธาบาดาลครับ สวัสดีครับ